บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอนผู้พิชิตอับดุลกาเซ็มตอนหนึ่ง
Los belbelicos cantan con suspiros de amor.
คำสั่งของเสือใบที่เป็นคำสั่งด่วนออกในค่ำวันนั้น คือให้กองโจรเชิ้ตดำเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายโจรผู้มีอาวุโสทั้งสี่คนถูกเรียกตัวมาประชุมด่วน เสือนิวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญในยุทธวิธีทำหน้าที่เป็นเสนาธิการ วางแผนการตั้งรับข้าศึกของโจรมาลายันของอับดุลกาเซมปูเลา ซึ่งมีกำลังพลและอาวุธเหนือกว่าเชิ้ตดำมากมาย หนึ่งวันผ่านพ้นไปแล้ว เชิ้ตดำมีการเคลื่อนไหวคึกคัก พลรบทุกคนฮึกเหิมต้องการที่จะปะทะกับกองโจรมาลายู วันที่สองล่วงไปอีก โดยรอบค่ายเชิ้ตดำมีรังปืนซุ่มซ่อนอยู่ในที่ตั้งอันมิดชิดไม่ต่ำกว่าสิบแห่ง โทรศัพท์สนามวางสายไปทั่วค่ายเพื่อให้การติดต่อประสานงานกันได้เป็นไปอย่างรวดเร็วฉับพลัน การแบ่งกำลังรบเป็นระเบียบแบบแผนอย่างดี มีหน่วยพลาธิการ หน่วยพยาบาล หน่วยดับเพลิง และหน่วยกล้าตาย ซึ่งแต่ละหน่วยมีนายโจรบังคับบัญชา อย่างไรก็ตาม ขุนโจรรู้สึกวิตกไม่น้อย กองโจรอับดุลกาเซมใหญ่ยิ่งกว่ากองพันตำรวจผสมที่เคยโจมตีค่ายเชิ้ตดำพินาศไป เขาได้ปรารภกับนิวัฒน์ในเรื่องนี้ แต่เสนาธิการของเขาให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าการตั้งรับเป็นไปตามแผนการแล้ว โจรมาลายันก็ไม่มีหวังจะทลายค่ายเชิ้ตดำได้ ความสำคัญของข้าศึกอยู่ที่ปืนใหญ่ทหารราบเท่านั้นเอง แต่ปืนใหญ่ทหารราบของพวกโจรมาลายูจะชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้ เมื่อหน่วยกล้าตายของเชิ้ตดำใช้ลูกระเบิดขว้างมัน วันที่สามผ่านมาถึง วันนี้อับดุลกาเซมบอกว่า เขาจะส่งผู้แทนเข้ามาพบเสือใบ เพื่อฟังคำตอบในเรื่องบุหลง ด้วยความไม่ประมาท นิวัฒน์ได้ส่งบริวารโจรเข้าประจำที่มั่นตามรังปืนทุกแห่ง เพราะเกรงว่า หลังจากผู้แทนอับดุลกาเซมได้รับคำตอบจากเสือใบ กองโจรมาลายันจะถือโอกาสเข้าจู่โจมโดยไม่รู้ตัว หน่วยม้าลาดตระเวนถูกส่งออกไปจากค่ายอีกสิบคน เพื่อทำหน้าที่ลาดตระเวน คอยรายงานการเคลื่อนไหวของข้าศึกให้ทราบ ในราว สิบสามนาฬิกาเศษ ขณะที่อากาศกำลังร้อนอบอ้าว หน่วยลาดตระเวนของเสือใบก็ขี่ม้านำผู้แทนอับดุลกาเซมคนหนึ่งตรงเข้ามาในค่าย หลังจากที่ได้แสดงความประสงค์ให้หน่วยรักษาการทราบตามระเบียบ ตามเวลาที่กล่าวนี้ เสือใบกับเสือนิวัฒน์และนายโจรอีกสี่คนกำลังประชุมกันอยู่ที่เรือนหลังกลาง ซึ่งคล้ายกับเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการ นายโจรแห่งค่ายเชิ้ตดำทั้งหกคนยืนอยู่ที่โต๊ะสี่เหลี่ยมในห้องห้องหนึ่ง บนโต๊ะมีแผนที่สังเขปแสดงอาณาเขตของค่ายเชิ้ตดำและที่ตั้งรังปืน นิวัฒน์กำลังอธิบายให้นายโจรทราบถึงยุทธวิธีที่จะทำการสู้รบกับข้าศึกโดยวิธีตั้งรับ เมื่อสมุนโจรคนหนึ่งได้เข้ามารายงานให้เสือใบนายของเขาทราบว่า ผู้แทนของอับดุลกาเซมมาหา เสือใบก็พยักหน้ารับทราบ และหันมาพูดกับพรรคพวกของเขา
ผมจะออกไปพบมันสักครู่ มีอะไรสงสัยหรือข้องใจ ปรึกษาหารือกันเถอะครับ
ครั้นแล้ว ขุนโจรก็พาตัวออกมาจากห้องรับแขก ซึ่งนายโจรแห่งค่ายมาลายันนั่งรอคอยอยู่ก่อนแล้ว สมุนของเขาสองคนยืนคุมเชิงอยู่ที่หน้าประตู เสือใบเดินเข้ามาเผชิญหน้ากับผู้แทนของอับดุลกาเซมอย่างอาถรรพ์ ชายร่างใหญ่ใบหน้าเหี้ยมเกรียมลุกขึ้นยืน ก้มศีรษะคำนับขุนโจรอย่างนอบน้อม เสือใบกระทำความเคารพตอบเช่นเดียวกัน เดินเข้าไปยื่นมือให้เขาจับ
สวัสดีครับเสือใบ ข้าพเจ้าคือนายโจรคนหนึ่งแห่งค่ายมาลายัน ได้รับคำสั่งจากท่านอับดุลกาเซม ให้มาพบกับท่านด้วยความเคารพ เพื่อฟังคำตอบของท่านในเรื่องบุญหลง
เขาพูดภาษาไทยอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าจะพูดช้าสักหน่อย ขุนโจรยิ้มให้เขา
เชิญท่านนั่งตามสบาย ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่านด้วยไมตรีจิต
ทั้งสองนั่งลงบนเก้าอี้คนละตัว เสือใบหันมาทางคนรับใช้ประจำห้อง สั่งให้จัดบุหรี่และเครื่องดื่มมาต้อนรับผู้แทนของนายโจรมาลายันทันที เสือใบมองดูหน้าคู่สนทนาของเขา นึกชมเชยในมารยาทอันดีงามของนายโจรผู้นี้ ตลอดจนบุคลิกลักษณะของเขาก็วางตัวเหมาะสมกับเป็นผู้แทนของอับดุลกาเซม
ท่านนายโจร
เสือใบพูดยิ้มยิ้ม
โปรดนำความไปเรียนให้นายของท่านทราบเถอะว่า ในเรื่องบุญหลงข้าพเจ้าเสียใจที่จะต้องปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ข้าพเจ้ามีเหตุผลหลายประการที่ข้าพเจ้าไม่อาจจะตกลงได้ในเรื่องนี้
ผู้แทนของค่ายมาลายันยิ้มให้เขา นิ่งอึ้งไปสักครู่จึงกล่าวว่า
ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้มาฟังคำตอบ ข้าพเจ้าก็หาควรที่จะออกความเห็นใดๆในเรื่องนี้ไม่ แต่ในฐานะที่ข้าพเจ้าพอใจอัธยาศัยอันดีงามของท่าน และอยากจะได้ท่านเป็นมิตรกับข้าพเจ้าในโอกาสต่อไป ข้าพเจ้าก็ใคร่จะเรียนให้ท่านทราบว่าคำปฏิเสธของท่านนี้จะเป็นเหตุใหญ่ให้กองโจรของเขากับค่ายเชิ้ตดำของท่าน ต้องใช้อาวุธเข้าประหัตประหารกัน
เสือใบหัวเราะอย่างใจเย็น
ข้าพเจ้าไม่เคยรุกรานใครหรือข่มเหงใครโดยผิดทำนองคลองธรรม เชิดดำพร้อมที่จะสู้ตายถ้าหากว่าใครรุกรานเราก่อน
ผู้แทนของอับดุลกาเซมสั่นศีรษะช้าๆ
อืมเสือใบที่รัก ท่านก็ได้เห็นกำลังพลและกำลังอาวุธอันมหาศาลแห่งค่ายมาลายันแล้ว ถ้าการสู้รบเกิดขึ้นขอโทษบริวารของท่านมีเพียงเท่านั้นจะต้านทานพวกเราได้หรือ
คราวนี้เสือใบพูดโพล่งขึ้นทันที
เอาละถ้าอับดุลกาเซมเป็นพญาช้างสารพวกเชิ้ตดำก็จะเป็นมดแดงทำการสู้รบกับช้างจนวินาทีสุดท้าย
พูดจบ คนของเสือใบก็ถือถาดใส่แก้วน้ำเย็นและหีบบุหรี่เดินเข้ามาวางบนโต๊ะและกลับออกไป
ข้าพเจ้าไม่ได้ดูหมิ่นท่านเสือใบ
เขาพูดอย่างนอบน้อม
ข้าพเจ้าพูดด้วยเหตุผล การปะทะกันนั้นฝ่ายใดมีกำลังพลและอาวุธเหนือกว่าก็จะต้องได้รับชัยชนะ
ขุนโจรหัวเราะอีกครั้ง
<laughs> เชิญท่านสูบบุหรี่และดื่มน้ำ
ผู้แทนอับดุลกาเซมยิ้มให้เขา
อืมขอบคุณท่านมากเสือใบ
ประมุขแห่งค่ายเชิ้ตดำช่วยจุดไม้ขีดยื่นส่งให้นายโจรมาลายันสูบบุหรี่ แล้วเขาก็ฝากคำพูดไปถึงอับดุลกาเซม
สหายรัก กรุณาบอกนายของท่านเถิด เชิ้ตดำของข้าพเจ้าทุกคนพร้อมแล้วที่จะสู้ตายแล้วเราจะถือว่านอกจากเราจะสู้เพื่อเกียรติของเราแล้ว เรายังต่อสู้เพื่อประเทศชาติของเราด้วย กองโจรของท่านไม่ใช่คนไทยและอยู่นอกพระราชอาณาจักร เมื่อเคลื่อนพลล่วงล้ำเข้ามาและมีอาวุธเช่นเดียวกับกองทหาร ข้าพเจ้าก็จะสั่งให้เชิ้ตดำต่อสู้เพื่อป้องกันประเทศชาติและป้องกันตัวเองจนสุดความสามารถ โปรดบอกท่านอับดุลกาเซมเถิดว่าถึงแม้โจรมาลายันมีปืนกลหนักเบามีปืนใหญ่ทหารราบและเครื่องประหารอันร้ายแรง เราก็ได้วางแผนการตั้งรับและรุกไว้พร้อมแล้ว
พูดจบเขาก็หัวเราะ
<laughs> ดีแล้วข้าพเจ้าจะนำคำพูดของท่าน ไปเรียนให้นายของข้าพเจ้าทราบเดี๋ยวนี้ เสือใบที่รัก ข้าพเจ้าจะต้องลาท่านกลับละเพราะท่านอับดุลกาเซมกำลังรอคอยฟังคำตอบของท่านอย่างร้อนรน และสั่งให้ข้าพเจ้าเดินทางรีบกลับไปที่ค่ายโดยเร็วที่สุด ข้าพเจ้ารู้สึกพอใจในอัธยาศัยอันดีงามของท่านมาก เท่าที่ท่านได้ต้อนรับข้าพเจ้าเป็นอย่างดีเช่นนี้
ต่างฝ่ายต่างประสานมือกันอีกครั้ง ครั้นแล้วทั้งสองก็ลุกจากเก้าอี้ เสือใบตามออกมาส่งเขา ยืนมองดูจนกระทั่งผู้แทนของอับดุลกาเซมขี่ม้าออกไปจากค่าย หน่วยลาดตระเวนของเขาติดตามไปส่งเพื่อให้ความคุ้มครอง ขุนโจรเดินกลับไปยังห้องประชุมแต่หยุดยืนแค่บานประตูร้องเรียกผู้ช่วยของเขาซึ่งกำลังอธิบายถึงแผนการป้องกันให้พวกนายโจรฟัง
นิวัฒน์ออกมานี่ประเดี๋ยว
เสือนิวัฒน์รีบเดินมาหาเขาทันที เสือใบจูงมือผู้ช่วยของเขาพาเดินอ้อมไปทางหลังเรือนบอกให้ทราบว่า เขาต้องการปรึกษากับนิวัฒน์เป็นความลับ
นิวัฒน์ผมปฏิเสธไปแล้วล่ะ
แล้วเจ้าผู้แทนของอับดุลกาเซมมันว่ายังไงบ้างล่ะครับ
ก็พูดขู่จะใช้กำลังกับเรานะสิคุณ ผมเลยท้ามันเลยบอกมันว่าเชิ้ตดำของเราพร้อมแล้วที่จะรับมือกับมัน
นิวัฒน์ขมวดคิ้วเล็กน้อย
ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างช้าพรุ่งนี้ กองโจรมาลายันของอับดุลกาเซมจะต้องเคลื่อนพลมาโจมตีเราแน่นอน
นั่นน่ะสิ ผมก็เชื่อว่ารูปการจะต้องเป็นเช่นนี้ นิวัฒน์คุณกล้าพอที่จะเสี่ยงชีวิตกับผมไหมน้องชาย
นิวัฒน์มองดูเขาอย่างตื่นตื่น
พี่ใบไม่น่าจะถามผมอย่างนี้เลย พี่ใบควรจะทราบดีว่าแม้แต่ชีวิตของผม ผมอาจจะสละให้พี่ใบได้
คำพูดของนิวัฒน์ทำให้ขุนโจรปลื้มใจอย่างที่สุด เขายกมือตบบ่าผู้ช่วยของเขาแล้วพูดเบาๆ
น้องชาย คุณจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่ก็ตาม แต่ผมจะต้องทำตามความคิดของผม เพื่อตัดกำลังของข้าศึก คืนนี้ผมจะเสี่ยงภัยเดินทางไปค่ายมาลายัน และจะลอบเข้าไปในค่ายมัน จุดมุ่งหมายของผมก็คือ คลังแสงของอับดุลกาเซม ถ้าหากว่าผมระเบิดคลังแสงของมันได้ เราก็จะเปลี่ยนวิธีจากการตั้งรับเป็นฝ่ายรุกทันที กองโจรมาลายันจะถูกเชิดดำบทขยี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีกำลังพลมากกว่าเรา
นิวัฒน์พูดกับเขาทันที
ผมไปด้วยพี่ใบ ผมได้ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่ใบมามากต่อมากแล้ว ความคิดของพี่ใบอ่ะผมอยากจะคัดค้าน แต่ก็ทราบดีว่าคงไม่สำเร็จ เพราะพี่ใบเป็นคนเชื่อมั่นตัวเอง และลงได้มุ่งหน้าจะกระทำการใดๆแล้วจะต้องทำจนสำเร็จนั่นแหละ
ขุนโจรหัวเราะเสียงกังวาน
<laughs> ถูกละ ผมดื้อ ถือทิฐิมานะมาก เพราะเคารพตัวเองจนเกินไป ดีแล้วนิวัฒน์ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ คุณกับผมจะเริ่มเดินทางออกจากค่ายโดยพาหนะม้า เราจะไปกันเพียงสองคนเท่านั้น เราจะเสี่ยงภัย เสี่ยงอันตรายโดยเอาชีวิตของเราเป็นเดิมพัน ขอให้ถือว่าเรื่องนี้เป็นความลับ ไปคุยกันในห้องเถอะคุณ
ทั้งสองพากันเดินกลับไปยังห้องประชุม ก่อนพลบค่ำวันนั้น หลังจากการรับประทานอาหารเย็นได้ผ่านพ้นไป เสือใบก็เตรียมตัวออกเดินไปกับผู้ช่วยของเขา ขณะที่ยืนแต่งตัวอยู่ในห้อง เขาหารู้ไม่ว่า บุหลงแม่สาวงามในตาคมได้แอบมองดูเขาอยู่ที่ข้างหน้าต่าง พอขุนโจรหยิบแมกกาซีนกระสุนปืนทอมสันสามสี่ตับใส่กระเป๋ากางเกงขี่ม้า บุหลงก็ปราดเข้ามาในห้องทันที พี่ใบ พี่จะไปไหนคะนี่ เขายิ้มให้หล่อน หยิบหมวกปีกใหญ่ขึ้นมาสวม และผูกสายรัดคางให้เรียบร้อย
พี่จะไปสำรวจที่ตั้งปืนใหญ่ของเรา
บุหลงยกมือทั้งสองเกาะแขนเขา ให้หนูไปด้วยคนได้ไหม เขาหันมาทางหล่อน ยกมือเท้าสะเอวมองดูบุหลง
ตามพี่เป็นลูกแดงทีเดียว อย่าไปเลยบุหลง อีกสักครู่พี่ก็จะกลับมา
หนูรู้ดีว่าพี่ใบกำลังจะเดินทางไปค่ายมาลายัน พี่ออกไปสำรวจรังปืนกลของเรา ทำไมจำเป็นต้องเอากระสุนไปมากมายจนเต็มกระเป๋าเชียวเหรอคะ บอกหนูตามตรงเถอะค่ะ หนูเป็นห่วงพี่เหลือเกิน ขุนโจรยกมือทั้งสองสวมกอดหล่อนเบาๆ
เอาละถ้าอย่างนั้นพี่บอกตามตรงว่า พี่กับนิวัฒน์กำลังจะเดินทางไประเบิดคลังแสงของอับดุลกาเซม บุหลง
คะ หนูเป็นห่วงพี่มาก พี่รู้ไหม พูดพลางเงยหน้าขึ้นมองดู สายตาทั้งคู่ประสานกันแน่น
บุหลง
เขาครางแผ่วเบา ค่อยๆก้มหน้าลงจะจูบหล่อน แม่สาวงามในตาคม ยกมือขวาปิดปากเขาไว้ ปล่อยหนูค่ะ หล่อนพูดแผ่วเบา แกะมือขวาที่เสือใบประคองกอดหล่อนออก แต่แล้วขุนโจรก็กอดหล่อนอีก
บุหลง หนูคือดวงใจของพี่ ให้พี่บอกกับหนูเถอะนะจ๊ะ ว่าพี่รักหนู บุหลงทำให้พี่มีความสุขมากทีเดียว ความสดชื่นรื่นเริงของหนู และความสุภาพอ่อนหวานของหนู ทำให้พี่อดที่จะรักหนูไม่ได้ หนูจ๋า หนูไม่เกลียดพี่ ไม่ใช่เหรอ
ใบหน้าของบุหลงแดงระรื่นเป็นสีชมพูอ่อน ร่างของหล่อนสั่นสะท้านเล็กน้อย ก่อนที่บุหลงจะพูดว่ากระไร ริมฝีปากของเสือใบก็แนบสนิทแน่นกับริมฝีปากของหล่อน บุหลงอกสั่นขวัญหาย มีความรู้สึกตื่นเต้นหวาดกลัวและสดชื่นระคนกัน เป็นครั้งแรกในชีวิตสาวที่หล่อนถูกจูบ และผู้ชายที่จูบหล่อนก็คือยอดสุดที่รักของบุหลง หล่อนบอกไม่ถูกว่า ทำไมหล่อนถึงรักเขาเอามากมายเช่นนี้ ทั้งๆ ทที่เขาเป็นนายโจรและเป็นผู้สังหารบิดาของหล่อน
หนูจ๋า หนูรักพี่หรือเปล่า
เขากระซิบถามหล่อน บุหลงไม่ตอบแต่ซบศีรษะลงแนบหน้าอกเขา อันเป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้ว เขายกมือลูบเรือนผมหล่อนแผ่วเบา
พี่บอกไม่ได้ว่าพี่รักบุหลงอย่างไร รักเหมือนน้องสาว และรักเหมือนอย่างที่เขารักกัน รวมความแล้ว พี่สงสารและเอ็นดูหนูมากกว่ารัก หนู พี่กับนิวัฒน์จะลอบไปค่ายมาลายัน เพื่อทำการระเบิดคลังแสงของมันเพื่อตัดกำลังศึก ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะจ๊ะ พี่จะกลับมาถึงค่ายเรา อย่างช้าสี่ทุ่มวันนี้
บุหลงยกมือทั้งสองโอบรอบคอเขาแน่น พี่ อย่าไปเลย หนูเป็นห่วงเหลือเกิน ถ้าพี่ใบพลาดพลั้ง ก็หมายถึงชีวิตเชียวนะคะ เขาก้มลงจูบในตากลมโตทั้งสองข้างอย่างแผ่วเบา
เพื่อเห็นแก่ชีวิตของบริวารพี่ พี่ต้องไป บุหลงอย่าห่วงพี่เลยนะคะคนดี พี่เชื่อความสามารถของพี่ จะช่วยตัวเองให้กลับมาได้โดยปลอดภัย
น้ำตาของบุหลงคลอหน่วย ให้หนูตามพี่ไปด้วยคนได้ไหมคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น หนูจะได้ตายกับพี่ คำพูดของหล่อนทำให้เขาชื่นใจอย่างที่สุด เขายกมือลูบเรือนผมหล่อน
ถ้าหนูไป พี่กับนิวัฒน์คงทำงานอะไรไม่ได้ เพราะจะต้องคอยระวังเป็นห่วงหนู พี่คงไม่เป็นอันตรายหรอก
พูดจบเขาก็อุ้มหล่อนขึ้นพาเดินออกไปจากห้อง บุหลงกอดคอเขาแน่น ที่ลานกว้างหน้าเรือนพักของเขา บรรดาสมุนโจรกำลังนั่งพักผ่อนจับกลุ่มสนทนา บ้างก็เล่นตะกร้อ เสือใบอุ้มบุหลงมายืนที่ขอบลูกกรงแล้วทำท่าเหมือนจะโยนลงมาจากเรือน พวกสมุนของเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปตามกัน ทุกคนรู้ดีว่าแม่สาวงามในตาคมผู้นี้คือยอดดวงใจของนาย
เฮ้
เสือใบตะโกนลั่น
ช่วยรับน้องสาวข้าทีเว้ย ข้าจะโยนลงไป หนึ่ง สอง
บุหลงหัวเราะกอดคอเขาแน่น ไม่เอา หล่อนร้องเสียงแหลม อย่าเล่นนะพี่ใบ เขาวางหล่อนลงบนพื้นยกมือจับคางหล่อน
หนูอยู่บ้านนะจ๊ะอย่าดื้อ ถ้าดื้อจะถูกเฆี่ยนรู้ไหม แล้วก็อย่าบอกความจริงเรื่องนี้ให้ใครรู้ พี่ไปละบุหลง
หล่อนมองดูเขาด้วยแววตาเศร้าๆเต็มไปด้วยความห่วงใย หนูจะวิงวอนให้พระเป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่กับนิวัฒน์ เขาตบศีรษะหล่อนเบาๆ
ขอบใจมาก
หล่อนนึกอะไรได้ก็พูดกับเขาโดยเร็ว เดี๋ยวค่ะพี่ใบอย่าเพิ่งไป แล้วหล่อนก็วิ่งเหยาะๆเข้าไปในห้อง สักครู่ก็ถือซองบุหรี่เงินไม้ขีดไฟเบนซินและผ้าเช็ดหน้ารีดไว้ใหม่เอี่ยมเดินออกมาส่งให้เขา คุณโจรยื่นมือให้หล่อนจับ ในตาใสแจ๋วที่กำลังมองดูหน้าเขา ทำให้เสือใบไม่อยากจะไปจากค่ายเลย บุหลงน่ารักที่สุดและอ่อนหวานที่สุด ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่เขาจะรักยิ่งไปกว่าบุหลง หล่อนคือยอดชีวิตของเขา และเช่นเดียวกันเขาก็คือดวงใจของหล่อน เสือใบพาตัวเดินไปจากบ้านพัก ที่บ่าขวาของเขามีทอมสันสะพายอยู่บรรจุกระสุนพร้อม เสือนิวัฒน์ยืนรอเขาอยู่ทางหน้าเสาธง ม้าสองตัวถูกผูกสายบังเหียนไว้กับกิ่งไม้ และนิวัฒน์กำลังสนทนากับสมุนโจรซึ่งเคยเป็นคนเลี้ยงม้า บุหลงยืนเกาะขอบลูกกรงมองดูเขาไม่วางตา หล่อนถอนหายใจหนักๆเมื่อแลเห็นขุนโจรกับผู้ช่วยของเขาก้าวขึ้นนั่งบนหลังม้า และเมื่อเสือใบหันมาทางหล่อน บุหลงก็ยกมือขวาโบกให้เขา ไม่มีใครรู้ว่า ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำและเสือนิวัตออกจากค่ายไปไหน บุหลงคนเดียวเท่านั้นที่ทราบความจริงในเรื่องนี้ มาทั้งสองผ่านเขตแดนประเทศเข้าสู่ดินแดนมาลายูแล้ว ภูมิประเทศเป็นป่าและภูเขา ท้องฟ้ามืดครึ้มเต็มไปด้วยพยับฝน เสือใบต้องเสียเวลาเดินทางเพราะจดจำหนทางไม่ค่อยได้ อย่างไรก็ตาม ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำกับเพื่อนร่วมตายของเขา ก็พากันบุกป่าฝ่าดงมาจนกระทั่งเข้าเขตค่ายโจรมาลายัน เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพอดี พระพิรุณเริ่มลงเม็ดแล้ว ฟ้าแลบแปลบปลาบ และลมพายุค่อนข้างแรง สองเสือพากันลงจากหลังม้า และนำม้าของตนเข้าไปผูกไว้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ปลดทอมสันออกจากบ่า เดินทางด้วยเท้า บ่ายหน้าตรงไปยังค่ายมาลายัน ซึ่งมองแลเห็นแสงตะเกียงปรากฏอยู่ทั่วค่าย
โชคของเราแล้วนิวัฒน์ฝนตกอย่างนี้คงช่วยให้เราได้ทำงานสำเร็จเรียบร้อย ต่อไปนี้เราจะต้องระมัดระวังตัวทุกวินาที ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วอย่าใช้ปืนเป็นอันขาด ไป นิวัฒน์บุกละเมาะ อ้อมเข้าไปทางด้านหลังคลังแสง อย่าลืมว่าชีวิตของเราอยู่ในระหว่างความตาย ถ้ายามมันเห็นเราเข้ามันต้องยิงเราอย่างไม่มีปัญหา
นิวัฒน์ไม่พูดว่ากระไร เดินตามขุนโจรบุกกอหญ้าอันสูงท่วมศีรษะ อ้อมไปทางด้านหลังคลังแสง ในที่สุด สองเสือก็เข้ามาในค่ายของอับดุลกาเซม พวกโจรกำลังพักผ่อน ส่งเสียงเอะอะเฮฮาอยู่ในบ้านพักของตน แต่รอบๆค่ายมียามรักษาการอย่างแข็งแรง และโดยเฉพาะที่คลังแสง มียามถึงสิบคนเดินตรวจรอบๆเส้นโลหิตใหญ่ของอับดุลกาเซม คืออาวุธยุทธภัณฑ์ในคลังแสงนี้ ซึ่งมีมากเท่าๆกับอาวุธของทหารกองพลหนึ่ง ไฟฟ้าเดินทางฉายกราดไปทั่วแล้วดับมืด เสือใบกับนิวัฒน์ต้องคลานไปตามพื้นดิน บางครั้งก็หมอบนิ่ง เมื่อยามคนใดคนหนึ่งเดินผ่านมาในระยะใกล้ชิด สองเสือคลานมาถึงริมคู ซึ่งทางด้านหลังนี้มีสะพานข้ามคูกว้างประมาณสี่เมตร บริเวณคลังแสงเป็นเกาะ มีคูล้อมรอบ และมีลวดหนามกั้นทุกด้าน
นิวัฒน์
ขุนโจรกระซิบกระซาบกับผู้ช่วยของเขา
เราต้องลุยน้ำข้ามไป เตรียมกรรไกรลวดหนามไว้
ครับ อยู่ในมือผมแล้ว
เสือใบเงยหน้ามองดูท้องฟ้าด้วยความพอใจยิ่ง ฝนหนาเม็ดขึ้นอีก เขาลุกขึ้นค่อยๆหย่อนตัวลงไปในคูซึ่งมีน้ำลึกแค่สะเอว นิวัฒน์ตามเขาลงมาในคูในเวลาเดียวกัน ทั้งสองลุยน้ำข้ามคูนี้ แล้วนิวัฒน์ก็เริ่มต้นตัดลวดหนามด้วยคีมสำหรับตัดลวดชนิดหนึ่ง ลวดหนามสามสี่เส้นถูกตัดออกอย่างง่ายดาย จอมโจรทั้งสองค่อยๆปีนขึ้นตลิ่งด้านหลังคลังแสง และคลานผ่านลวดหนามเข้าไปในบริเวณที่เก็บอาวุธยุทธภัณฑ์ของพวกโจรมาลายัน ภายในคลังแสงมืดเหมือนอยู่ในถ้ำ แต่ถึงกระนั้นเสือใบกับนิวัฒน์ก็ไม่กล้าลุกขึ้นยืนเพราะเกรงว่า ถ้ายามส่องไฟฟ้าเดินทางเข้ามาจะแลเห็นเข้า ต่างพากันคลานเข้าไปตอนกลางคลังแสงแล้วลุกขึ้นนั่ง กำบังตัวอยู่ในระหว่างหีบกระสุนปืนที่วางกองรองซ้อนกันอยู่มากมาย จากแสงฟ้าแลบ ขุนโจรแลเห็นยามรักษาการคลังแสงยืนอยู่ตามจุดต่างๆด้านนอก และอีกหลายคนเดินวนเวียนไปมา ทุกคนสะพายปืนยิงเร็ว เท่าที่มีการป้องกันอย่างแข็งแรงเช่นนี้ก็เนื่องจากอับดุลกาเซมไม่ไว้ใจลูกน้องของเขา เกรงว่าถ้ามีใครทรยศขึ้นทำลายคลังอาวุธนี้ด้วยไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียว เขี้ยวเล็บของเขาก็จะต้องหมดไปพร้อมกับความพินาศของคลังแสงนี้ ดังนั้นจึงจัดให้คนสนิทของเขาที่ไว้วางใจผลัดเปลี่ยนกันเป็นยามมีการควบคุมอย่างเข้มแข็งเฉพาะตอนกลางคืน ถึงแม้ว่าพวกโจรด้วยกันก็ไม่มีใครเดินผ่านบริเวณนี้ได้ อับดุลกาเซมได้สั่งให้ยามยิงทุกๆคนที่ปรากฏตัวในบริเวณคลังแสงในตอนกลางคืน
เราจะทำยังไงต่อไปดีครับพี่ใบ
นิวัฒน์ถามแผ่วเบา
โอกาสเป็นของเราแล้ว
ขุนโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่กระเดาะไฟฟ้าเดินทางอันขนาดจิ๋วซึ่งอยู่ในมือซ้ายของเขาแต่ไม่กล้าเปิดมันขึ้นเพราะเกรงว่า ถ้าเจ้าพวกยามแลเห็นแสงไฟฟ้าเดินทางเข้ามันก็จะแห่กันเข้ามาเล่นงานเขากับนิวัฒน์
เมื่อวันที่ผมมาชมคลังแสงที่นี่ ผมได้แลเห็นดินระเบิด ที เอ็น ที วางอยู่ทางด้านนี้หลายถังแต่ทำยังไงเราถึงจะหามันพบล่ะ ถ้าพบเราก็จะช่วยกันระเบิดคลังแสงนี้เสียซึ่งไม่ยากเย็นอะไร
นิวัฒน์ว่า
ส่งไฟฉายผมเถอะครับ ผมจะเอามือปิดดวงไฟไว้ และให้แสงของมันแลบออกมาจากช่องนิ้วมือของผมเพียงนิดเดียวเท่านั้น
ต่อจากนั้น ทั้งสองคนก็ช่วยกันค้นหาถังดินระเบิดที่มีอำนาจในการระเบิดอย่างร้ายแรง ขณะนี้ฝนซาไปแล้วแต่ยังไม่ขาดเม็ด เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มตรง ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
Mi neshama min tu en Torah, es en tu poder. Mi neshama es de Buda, es en tu poder.